วันนี้ชวนทุกคนมาทำคริสต์มาสเบเกิลกันค่ะ คริสต์มาสเบเกิลของนานาเนี่ยเป็นขนมปังเบเกิลนะคะที่มีสามสีคือสีขาว สีเขียว สีแดงในชิ้นเดียวกัน หน้าตาน่ารักมากๆ เหมาะกับช่วงเทศกาลเลยล่ะอ่ะขั้นตอนการทำอย่ากังวลว่าอุ้ยต้องมีเครื่องตีขนมปังอะไรหรือเปล่า วันนี้ชวนคุณทำแบบง่ายมากๆด้วยส้อมคันหนึ่งกับอ่างผสมหนึ่งใบค่ะ วิธีการทำง่ายมากๆเลยใส่น้ำลงไปในอ่างผสมก่อน จากนั้นนะคะตามด้วยน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลค่ะหอมกลิ่นอ้อยธรรมชาติสะดวกในการใช้งานช่วยให้อาหารมันวาวสีสันสวยงามจ้ะ คนน้ำกับน้ำเชื่อมให้เข้ากัน จากนั้นใส่ยีสต์ลงไปค่ะยีสต์ผง เกลือจะใส่ทีหลังนะบอกว่าทำขนมปังก็ต้องใช้แป้งทำขนมปังสินี่เลยคุณขานานาเลือกใช้เป็นแป้งขนมปังตรายานอวกาศค่ะใช้ตามคุณพ่อคุณแม่เลยนี่นะคะเป็นแป้งคุณภาพดีสำหรับทำขนมปังผ่านกระบวนการผลิตที่สะอาดและได้มาตรฐานค่ะเนื้อขนมปังที่ได้จะขาวฟูเหนียวนุ่มค่ะ สาเหตุที่ใช้ส้อมก่อนเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าเนื้อขนมปังเขายังไม่เข้ากันเวลานวดจะนวดลำบากค่ะแล้วเขาก็จะเลอะเทอะติดมือก็เลยเลือกใช้เป็นส้อมพอแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะอุ้งมือของเรานวดได้เลยค่ะวิธีการนี้ก็จะทำให้ตอนทำขนมปังของคุณเลอะเทอะน้อยลงหลังจากแป้งเขาเริ่มจับตัวกันแบบนี้แล้วนะคะเราเติมเกลือป่นเสริมไอโอดีนลงไปค่ะ เกลือกับยีสต์นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหลายคนไม่ระวังใส่เกลือลงไปตรงๆกับที่เราใส่ยีสต์ลงไปหลายครั้งก็จะทำให้ยีสต์ทำงานได้ไม่ดีค่ะนวดแป้งของเราไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งส่วนผสมแป้งของเราเข้ากันหากแห้งไปเติมน้ำได้นิดหน่อยค่ะ ส่วนผสมเริ่มได้แบบนี้แล้วจะนวดบนโต๊ะต่อก็ได้ค่ะใช้อุ้งมือนวด ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะจนกระทั่งตัวแป้งโดของเราเนี่ยเนียนแล้วก็สามารถขึงเป็นฟิล์มได้ โอเคหลังจากที่แป้งของเรานะคะเนียนแบบนี้แล้ว เราจะแบ่งเจ้าแป้งเบเกิลของเราตรงเนี้ยสีขาวเนี่ยนะคะแบ่งเป็นสามสีค่ะใช้สีขาวเยอะสุดก็คือแบ่งสีขาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะแบ่งเป็นสองสีคือสีเขียวกับสีแดงค่ะแล้วเรามาขึ้นรูปเบเกิลกันอ่าแบ่งสีเรียบร้อยเราจะปั้นเขาขึ้นรูปแบบนี้ไว้ก่อนเขียวลูกหนึ่งแดงลูกหนึ่งจากนั้นเพื่อให้การทำงานของเรานะคะไม่ติดโต๊ะโดยแป้งของเราเนี่ยนะคะแป้งขนมปังของเราที่เราใช้เนี่ยลงไป รีดแป้งนะคะสีขาวออกเป็นแผ่นก่อนแบบนี้ เราต้องการขึ้นรูปเบเกิลของเราที่มีเนี่ยนะคะให้เป็นชั้นเป็นริ้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง เหมือนทำขนมปังขาวเขียว ขาว แดงเนี่ยพอมาเป็นธีมคริสต์มาสแบบนี้ใช่ไหมปาร์ตี้คริสต์มาสเนี่ย มีได้หลากหลายเลยหลังจากได้แป้งแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะรีดแป้งของเราออกมาแล้วก็จะหั่นแป้งของเราเป็นชิ้นๆหลังจากหั่นเสร็จแล้วนะคุณจะเห็นว่าสีของเขาเนี่ยมีริ้วแบบนี้ เราก็จะหยิบแป้งมา คลึงแป้งเบเกิลของเราแบบนี้นะคะพยายามบิดเขาแบบนี้ตัวเบเกิลของเราจะได้ twist สีอย่างนี้ข้างหนึ่งค่ะกดแบน อีกข้างหนึ่ง โค้ง แล้วก็ซีลเขา หลังจากขึ้นรูปเบเกิลแล้วเราจะเอาเบเกิลมาต้มก่อนเพื่อให้เนื้อข้างนอกของเขาเนี่ยนะคะแตกต่างจากเนื้อข้างในตอนเอาไปอบเนี่ยข้างนอกจะกรอบหน่อยแล้วข้างในจะนุ่มวันนี้เนี่ยนะคะใช้เป็นน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลค่ะใส่ลงไป บางคนก็จะใส่เป็นน้ำผึ้งบางคนก็จะใส่เป็นเบกกิ้งโซดาอันนี้แล้วแต่เลยน้ำเดือดๆใส่เบเกิลลงไปค่ะต้ม สามสิบถึงหกสิบ วินาทีนะคะแล้วแต่ขนาดของเบเกิลของคุณต้มนานเกินไปเนื้อก็จะแน่นไม่อร่อยต้มน้อยเกินไปเนื้อก็จะกลายเป็นขนมปังมากๆข้างนอกไม่กรอบอันนี้แล้วแต่เทคนิคเอาไปลองปรับกันดูนะคะอ่ะเราจะเอาเจ้าเบเกิลของเราขึ้นมานะคะใส่ถาดที่จะใช้อบเลยอบไฟแรงๆค่ะสามร้อยองศาฟาเรนไฮต์นะคะสตรอเบอรี่นะคะสดหั่นสตรอเบอรี่เป็นแว่นๆอย่างนี้เลยค่ะชิ้นโตๆหน่อย เบเกิลหลังจากอบสุกแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้หากใครอยากทานกรอบมากขึ้นคุณสามารถเอาไปจี่ในกระทะได้ด้วยวันนี้นานาตีวิปปิ้งครีมนะคะใส่ลงมากับครีมชีสเนื้อเขาก็จะหอมๆเราก็จะบีบวิปปิ้งครีมของเรา วันนี้นานาเสิร์ฟเบเกิลเป็นเหมือนหนึ่งในขนมเลยค่ะ วางสตรอเบอรี่แน่นๆใส่น้ำผึ้งลงไปนิดนึงค่ะในจานเสิร์ฟของเรา วางเบเกิลชิ้นสวยๆคริสต์มาสเบเกิลของเรา เพิ่มบรรยากาศให้ festive นิดนึงค่ะวางโรสแมรี่กับอบเชย นี่ค่ะคริสต์มาสเบเกิลของนานาเรียบร้อยแล้วเสิร์ฟคู่กับวิปปิ้งครีมและครีมชีสตีฟูๆกับผลไม้สดรสเปรี้ยวแบบนี้มื้อไหนก็อร่อยแน่นอนจ้ะ
สีคริสต์มาสก็คือสีแดงกับสีเขียวพอได้ปุ๊บแล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับตัวป๊อปคอร์นที่เราทำเตรียมไว้นะครับ
นานาเอาเบเกิลนะคะมาทำเป็นสามสีแบบนี้เป็นคริสต์มาสเบเกิลค่ะรับประทานคู่กับผลไม้รสเปรี้ยวๆแล้วก็ครีมชีสและวิปปิ้งครีมตีฟูๆ
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้เรามีเมนูกุ้งทอดซอสลูกพีชมาฝากกันค่ะ วิธีทำซอสลูกพีช ใส่น้ำตาลทรายลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ ใส่เนื้อลูกพีชหั่นชิ้น รอจนน้ำตาลละลาย เติมน้ำมะนาว เกลือป่นเสริมไอโอดีน พริกไทยดำบุบหยาบ และเนยสดชนิดเค็ม คนผสมให้เข้ากันแล้วปิดไฟพักไว้ วิธีทำ ใส่แป้งทอดกรอบลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำ คนผสมให้เข้ากัน ใส่ไข่ขาวตีฟู ตะล่อมให้เข้ากัน ใส่เกลือป่นเสริมไอโอดีน และพริกไทยดำบุบหยาบ คนผสมให้เข้ากัน นำกุ้งสดลงชุบเตรียมไว้ เทน้ำมันปาล์มตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน นำกุ้งที่ชุบส่วนผสมแป้งไว้ลงทอดจนกระทั่งสุกกรอบ นำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน จัดกุ้งทอดใส่ภาชนะ ตกแต่งด้วยพริกขี้หนูแห้งทอดและใบผักชี รับประทานคู่กับซอสลูกพีช พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูกุ้งทอดซอสลูกพีช เอกลักษณ์อาหารไทยกับน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด
คุณผู้ชมครับ มัสมั่นเป็นอาหารไทยเลื่องชื่อนะครับ ศึกษาได้จากกาบเห่ชมเครื่องคาวหวานในรัชกาลที่สองนะครับ มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา ด้วยความหอมของเครื่องเทศ และรสชาติที่ลงตัว จนถึงปัจจุบันนี้มัสมั่นก็กลายเป็นหนึ่งในเมนูที่ครองใจคนทุกชาตินะครับ เป็นเมนูแกงไทยยอดฮิตติดอันดับโลกเลยนะครับ
วันนี้เรามีเมนูแกงมัสมั่นเนื้อมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใส่กะทิลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟพอเดือด ใส่เนื้อน่องลาย ตามด้วยน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิม ตุ๋นจนกระทั่งเนื้อสุกนุ่ม ตักขึ้นแล้วนำไปหั่นชิ้นเตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่น้ำพริกแกงมัสมั่นผัดจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ใส่อบเชยคั่ว โป๊ยกั๊กคั่ว กระวานคั่ว และกะทิ คนให้เข้ากัน ใส่เนื้อน่องลายที่หั่นไว้ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ มันฝรั่ง และถั่วลิสงเม็ดใหญ่อบสุก เคี่ยวจนกระทั่งส่วนผสมสุกนุ่ม ปรุงรสด้วยน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิม น้ำตาลปี๊บ และน้ำมะขามเปียก คนผสมให้เข้ากัน รอจนกระทั่งส่วนผสมเดือดแล้วปิดไฟ ตักใส่ภาชนะตกแต่งด้วยถั่วลิสงคั่ว กระเทียมโทนดอง หอมแดงแกะดอกไม้ต้มสุก มันฝรั่ง แกะสลักดอกไม้ อบเชยและโป๊ยกั๊ก รับประทานคู่กับข้าวสวยหุงสุก พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู แกงมัสมั่นเนื้อ
มัสมั่นเนื้อวิธีทำอาจจะดูพิถีพิถันหลายขั้นตอนไปหน่อยนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าได้สูตรนี้ไปรับรองคุณผู้ชมครับอร่อยแน่นอน เพราะเราใช้น้ำปลาแท้ตราหอยหลอดเป็นผู้ช่วยในการปรุงให้อร่อยกลมกล่อมนั่นเองครับ
ส่งเสริมเอกลักษณ์อาหารไทย อย่าลืมใช้น้ำปลาแท้ตราหอยหลอดนะคะ